เกม Unpacking เกมแนว Point to Click ในกราฟิก Pixel Art ที่ให้เราย้ายบ้าน แกะกล่อง ฟังเพลงเพลินๆ จัดของเรียงของ ฟังเพลงต่อ แค่นี้เลยครับ แต่เล่นแล้วดีต่อใจมากๆเลยครับ จนอยากแนะนำให้ลองเล่นกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนมั้ยหมอ เพราะการพักผ่อนทำได้มากกว่าแค่การนอน และอยู่กับผมครับ หมอดอย วันนี้นะครับเป็นช่วงใหม่เลย ที่เราจะมาแนะนำเกมตามคอนเซ็ปต์ของช่องเรา นั่นก็คือเกมสบายๆคลายเครียดครับ หลังจากทำงานเหนื่อยๆหรือเรียนหนักๆมาทั้งวัน พอกลับถึงบ้านก็อยากเล่นเกม แต่ก็คงไม่ใช่เกมแนวระทึกขวัญ ตื่นเต้น หรือเกมที่ต้องแข่งขันกันจนหัวร้อน จนทำให้เราเครียดไปกว่าเดิม บางทีเราอาจจะต้องการแค่เกมสบายๆ ดีต่อใจ ที่เล่นแล้วเหมือนได้พักผ่อนครับ และใช่แล้วครับ ช่องเราจะมาแนะนำเกมแนวนี้เรื่อยๆเลยครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และเกมแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือนี่เลยครับ เกม Unpacking เกมแกะกล่องจัดของที่เล่นแล้วเพลิน สบาย ง่วงนอนดีเหลือเกิน เนื้อเรื่องเกมจะให้เราย้อนกลับไปเล่นในหลายๆยุคสมัย ผ่านไดอารี่ของตัวเอกที่บันทึกช่วงเวลาที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต นั่นก็คือการย้ายที่อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายเข้าห้องนอนตัวเองครั้งแรก การย้ายไปเรียน การย้ายไปทำงาน หรือการย้ายไปอยู่กับคนรัก ซึ่งเกมฉลาดมากที่เลือกช่วงเวลานี้ให้เราเล่น เพราะการย้ายที่อยู่ก็ย่อมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในหลายๆช่วงอายุของคนเรา และแต่ละครั้งก็สำคัญและก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราจดจำครับ โดยเราจะได้เข้าไปเล่นตั้งแต่ช่วงปี เก้าสิบ จนถึงปี สองพันสิบแปด เลยครับ และเมื่อมีการย้ายที่อยู่ เราก็ต้องย้ายของขนของ และก็เป็นหน้าที่ของเราครับ ที่จะแกะของจากกล่องหลายๆใบนี้ เอาออกมาวาง จัดไว้ในที่อยู่ใหม่ที่เราย้ายไป ให้ลงตัว สบายตา มีศิลปะตามที่ทุกคนชอบครับ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละชิ้นที่เหมือนเป็น Easter egg ที่ทำให้เราคิดตามและเห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นๆกับตัวเอกของเราครับ และที่สำคัญของบางชิ้นเราก็เคยมี หรือเคยใช้ในชีวิตจริง ทำให้เรามีความคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ หรืออดีตของเรานะครับ ให้ความรู้สึกร่วม ที่ไม่ใช่ความรู้สึกร่วมแบบนั้นนะฮะ ในบรรยากาศเพลงสบายๆเพลินๆ เหมือนเล่นเกมไปพักผ่อนไปครับ Gameplay อย่างที่เราบอกไปครับ เรามีหน้าที่นำของออกจากแพ็กเกจแล้วไปวางของตามที่อยู่ใหม่ที่เราย้ายเข้าไปอยู่ครับ ซึ่งที่อยู่ใหม่เนี่ยก็จะมีหลายๆแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเดี่ยว อพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอน หรือว่าจะเป็นบ้านที่มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องทำงานเป็นต้นครับ และของที่เราต้องไปจัดเนี่ยครับ ก็จะมีหลากหลายขนาด บางชิ้นสามารถหมุนได้ บางชิ้นสามารถปรับแต่งท่าทาง และบางชิ้นยังสามารถ interact ได้อีกด้วย เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเล่นเกมไม่เบื่อครับ และเมื่อเล่นจบฉากเราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ในไดอารี่ พร้อมกับเกมก็จะให้คำบรรยายใต้ภาพ เป็นคำบอกใบ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอกให้กับเราครับ และถ้ามีหลายห้องนะครับ คำบรรยายนะครับก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมเก็บให้หมดนะครับ จบแล้วก็จะเป็นการผ่านด่านไปในฉากต่อๆไปครับ และเกมยังมีระบบ Photo Mode นะฮะ ซึ่งทำให้เราปรับเปลี่ยนโทน mood ของภาพนะฮะ ได้อารมณ์ไปอีกแบบนะครับ ด้วยบรรยากาศของเกม ด้วยกราฟิก และดนตรีประกอบแนว Pixel Art ที่ทำออกมาได้ดี ยิ่งคนที่ชอบกราฟิกแนวนี้ยิ่งอินเข้าไปใหญ่ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ รวมถึงเอฟเฟกต์เสียงประกอบต่างๆ ที่เวลาเราหยิบจับวางของต่างๆนะทำออกมาได้ดีมาก ของแต่ละอย่างแต่ละชิ้นก็จะมีเสียงต่างกันออกไป ดีจนนึกว่าฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่เลยครับ ตัวเนื้อเรื่องก็ดีไม่แพ้กันครับ โดยเนื้อเรื่องจะไม่บอกเราโดยตรง จะจะเผยให้เรารู้จักตัวเอกของเราในแต่ละช่วงอายุจากสิ่งของที่นำออกมา และจัดเข้าไปในที่อยู่ใหม่ๆ ทำให้เราคาดเดาได้ว่าตัวเอกของเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ไปคิดต่อเองจากของหลายๆชิ้นนะครับ ส่วนข้อเสียของเกมครับก็อาจจะเป็น gameplay ที่ไม่ได้หลากหลายในขนาดนั้นนะฮะ เล่นนานไปก็อาจจะเบื่อได้ หรือบางคนที่ไม่ชอบกราฟิกแนวนี้ก็อาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ แต่เอาจริงๆนะ มันดีนะ อยากให้ลองดูนะ ตัวเกมได้รับคำชื่นชม แล้วก็คะแนนรีวิวที่ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย การันตีครับว่าของเขาดีจริงครับ เกม Unpacking ครับ มีเกือบทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทั้ง พี ซี Nintendo Switch Xbox และก็ พี เอส ไฟว์ ครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมที่มาแนะนำวันนี้ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน หรืออยากให้แนะนำเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ และถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ